กัดครับ กัดครับ อยู่ครับ อุ้ย เป็นไงบ้างเนาะ โอ้ กัดเม็นนี่ เอา หลุด โอ้ย เอา บ่หลุด บ่หลุด โอ้ย เป็นไงเนาะ อีพ่อข่อยเอ้ย เอา บ่ออกครับพี่น้อง โอ้ย มันพันกันแนวใด นี่นะครับ กบยาง TO69 ครับ มันหมานครับตัวนี้ นี่ครับ นี่ปลาช่อนไซส์เล็ก กับผลงานกบยาง OT69 สีเหลืองครับ หมายเป็นหมายข้างทางนะครับ หมายข้างทาง รถแล่นไปแล่นมานะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็สำคัญนะครับ กดติดตามผมนะครับ เพื่อให้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปตกปลาต่อไปครับผม ครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับ